ครับวันนี้จะมาแนะนำการลบเมลเก่าในเครื่องเราออกแล้วสมัครเมลใหม่นะครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิกใน YouTube นะครับถามมาว่าอยากลบเมลที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยบางทีเราซื้อต่อจากเครื่องท่านอื่นมามันมีเมลของคนอื่นฝังอยู่ในเครื่องนะครับเราอยากลบออกทำยังไง นะครับปกติเมลเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ก็คือใช้สำหรับพวก Play Store ใช่ไหมครับเพื่อใช้ในการโหลดแอปต่างๆนะครับทีนี้บางทีเนี่ยเมลที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนรหัสเมลมันก็จะเด้งเลยนะครับ เด้งเพื่อให้เรายืนยันรหัสแต่ว่าเราไม่รู้รหัสใช่ไหมทีนี้เราก็เลยอยากลบเมลนั้นทิ้งนะครับวิธีการทำยังไงนะครับขั้นแรกก็ให้ไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ ไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่อง เสร็จแล้วให้ท่านเลื่อนลงมาหาคำว่าผู้ใช้และบัญชีนะครับหรือบางเครื่องอาจจะเขียนคำว่าบัญชีหรือบางเครื่องอาจจะเขียนว่า Account นะครับความหมายเดียวกันให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นบัญชีของ Google นะครับจะเห็นคำว่า Google ให้เรากดเข้าไปครับ เช่นเครื่องนี้มีอยู่2เมลเห็นไหมครับ มีอยู่2เมล เราอยากลบเมลตัวนี้ทิ้งทำยังไงไม่ยากเลยแค่แตะเข้าไปครับ จากนั้นทำไงครับอยู่ด้านล่างจะมีคำว่าลบครับ เราทำการกดลบออกได้เลย นะครับมันจะไม่เหมือน iCloud นะถ้าพวก iCloud ของ Apple เนี่ยมันจะต้องลงชื่อออกหรือถ้าเป็น Samsung Account พวกนี้ต้องลงชื่อออกแต่ว่าเมลเนี่ยเราสามารถลบได้เลยนะครับถ้ายังเข้าใช้งานเครื่องได้อยู่ ก็แตะเข้าไปเลยครับแล้วก็ทำการลบออก แค่นี้ นะครับ จากนั้นนะครับในเครื่องเราไม่มีเมลแล้วทีนี้ ลองดูนะครับไปที่ Play Store จะเห็นว่าตอนนี้ นะครับมันจะให้เราสร้างบัญชีเพราะว่าเราลบเมลในเครื่องออกแล้ววิธีการทำยังไงให้เรากดลงชื่อเข้าใช้งานครับ จากนั้นเราก็ทำการสมัครเมลใหม่ได้เลยทีนี้วิธีการสมัครเดี๋ยวรอดูนะครับมันจะเด้งขึ้นมาให้เราสมัคร เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันกำลังทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ เวลาสมัครเนี่ยเราแนะนำให้ใช้เบอร์โทรของเราที่ใช้จริงนะครับเพราะว่าในปัจจุบันมันจะต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับให้เรากดคำว่าสร้างบัญชีตัวนี้ เสร็จแล้วเราจะเลือกคำว่าสำหรับตัวเองสำหรับบุตรหลานหรือเพื่อจัดการธุรกิจนะครับก็ให้เลือกเป็นสำหรับตัวเองนะดีสุดนะครับ จากนั้นใส่ชื่อนามสกุลนะครับผมจะลองใส่นะครับ สมชาย นาม สมมุติ นามสมมุตินะครับ สมมติว่าเราตั้งเสร็จเรียบร้อยกดถัดไปครับ จากนั้นใส่วันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดนี่ ถ้าจะให้ดีแนะนำ20 ปีขึ้นไปนะครับ ปีให้เป็นปีคศนะเช่นตอนนี้ผมจะลองเป็นตั้งเป็นวันที่1เดือนมกรา1986 1988ก็ได้นะครับจากนั้นเลือกเพศครับ เพศก็ตามที่เราเลยนะครับเพศชายเพศหญิงนะครับ จากนั้นกดถัดไปครับ โอเค จากนั้นเขาจะมีตัวอย่างเมลขึ้นมาให้ดูเห็นไหม เราจะเลือกเอาตัวนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะสร้างใหม่ ถ้าเช่นผมเอาตัวเนี้ย SN426137 ตัวนี้ได้ไหมได้ครับ ติ๊กเอาเลย หรือถ้าเราอยากสร้างใหม่ก็กดสร้างตัวนี้ เขาจะให้เราสร้างใส่ตัวนี้ครับ ต้องการชื่อเมลตัวไหน อาจจะเอาเป็นเบอร์โทรเรา ชื่อแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัวบนก็แล้วกัน นะครับเนี่ยตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นชื่อเมลของเรานะครับ สมัครเสร็จ อ่ะโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไป จากนั้นรหัสผ่านครับ รหัสผ่านอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เช่น ผมอยากตั้งเอาเป็นง่ายๆ อันนี้ผมลองตั้งให้ดูก่อนนะครับ รหัสผ่านต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นามดี นามดี นะครับ 0 0 0 8 8สมมุติเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะให้เรากดถัดไปนะครับ นามดี00088โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอสมัครเสร็จตอนนี้เกิดอะไรขึ้น มันจะมีให้เราเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าเราต้องการยืนยันเบอร์โทรไหมนะครับ ถ้าเราต้องการยืนยันเบอร์โทรก็กดตกลงตัวนี้นะครับ ถ้าอยากใส่เบอร์โทรเพื่อยืนยัน2ชั้นนะ แต่ถ้าไม่อยากยืนยัน2ชั้นก็กดข้ามครับ สมัครโดยไม่ต้องใส่เบอร์โทรก็ได้ แต่ว่าเมลนี้จะไม่รัดกุมนะครับ เราค่อยไปยืนยันทีหลังก็ได้ จากนั้นกดถัดไปครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ฉันยอมรับตัวนี้ เมลนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาในเครื่องเรานะครับ ส่วนรหัสเมลที่ผมสร้างให้ดูนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับ เผื่อมีท่านพยายามเข้า นะครับ โอเค อันนี้มันจะถามว่าสำรองข้อมูลไหมนะครับ ถ้าสำรองข้อมูลก็คือมันจะบันทึกข้อมูลของเราที่อยู่ในเครื่องเข้าไปนะครับ อันนี้เราไม่สำรองก็ปิดนะครับ กดยอมรับทีนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้า Play Store ได้ละ เมลที่เราสร้างใหม่ก็จะเป็นเมลที่ใช้ในการพวกโหลดแอปต่างๆ แล้วก็เป็นเมลในการเข้าใช้งานพวกแอปของ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube พวกเนี้ย นะครับ เห็นไหม นะครับ มันก็จะมาพ่วงกันหมดเลยนะครับ แอปของ Google ทั้งหมด โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ